เดี๋ยวมาดูนี่ แผงคอ Akira ใช้กับไอ้นี่ไม่ได้ สมาร์ท ทำไมใช้ไม่ได้นี่ดูเอา ยัดลงที่ไหนเล็กกว่า เล็กกว่าบางกว่า นี่ สติงเกอร์ไรเดอร์สปินเตอร์ อายุนี่ ดูเอา เดี๋ยวจะใส่ให้ดู แพลบนี่ นี่สมาร์ทเล็กกว่า ช่างมันจัดมาให้ดู นี่ นี่สมาร์ทนะ นี่สมาร์ทจะบางจะบางกว่า ลูกปืนเรียงเม็ด ซื้อแล้วระวังดูด้วยแล้วกันนี่ ผลิตสองชั่วโคตร สิบเจ็ดศูนย์สองสี่แปด พอพลิกมาอีกด้านหนึ่ง หกสี่ เจ็ดเดอ ร้านสามดีแม่งจัดมาให้กู เจ็ดเดอ เอาอะไรมาให้วะเนี่ย มันใช้ได้ที่ไหน สมัย ใส่ข้างล่างนี่ก็รวมนะ อันนี้จะพอดีเลยต้องตอก ตอกเข้านิดหน่อย ส่วนอันนี้ก็เข้าพอดีนี่ตรงรุ่นมันพอดีเนี่ย โอเค ใช้กับพวกสติงเกอร์เรดเดอร์สปินเตอร์ นี่ โอเคอันนี้ว่าใช้ไม่ได้ ไอชุดชุดนี้เนี่ยร้อยแปดสิบ แยกลูกปืน ร้อยแปดสิบตัวนี้เท่าไหร่วะ ห้าสิบบาท โอเค รู้เรื่อง เดี๋ยวจะประกอบแล้วหนุน แขวนมาเดือนนึงแล้วเนี่ย โอเค